Hi everyone วันนี้จะมากินตีนไก่ <laughs> ตีนไก่อะไรสักอย่างน่าจะเป็นแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆ ดูจากสีน่ากินมากเลยนะ ในรูปภาพตรงปกหรือเปล่า <laughs> เขียนว่าอะไรไม่รู้อ่ะ รู้แต่ว่าเป็นภาษาจีนหมดเลย โอ้ย มันเป็นแบบนี้เธอ ดูให้จริงๆนะ มันเป็นแบบ snack อ่ะ ดูดิ ได้แค่สี่อันเองอ่ะ <coughs> แล้วมันตีละขาด้วยนะ โอ้ย อะไรอ่ะแล้วแกะไงเนี่ย อ๋อ แกะง่ายอยู่ มีที่แกะ กลิ่นเหมือนไอ้ตัวเขียวๆเลยอะคล้ายๆกันนะ มันคือตีนไก่นะเนี่ย ไม่ใช่ตีนเป็ดนะ โอ้โหเป็นตีนฮะ เป็นตีน ตีนเล็กๆ ดูแล้วแบบ เดี๋ยวขอชิมกันนะ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวมะนาวแฮะ อร่อย ซื้อมาจากเซเว่นที่จีนอ่ะ ดีจังไม่มีกระดูกด้วยอ่ะ อารมณ์แบบเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย อร่อย คือ ถ้าใครเห็นรูปแบบมีมะนาว มีพริก ซื้อเลยอร่อย อร่อยฮะ อันนี้คือได้สี่ชิ้นฮะ เปรี้ยวๆ หอมเลมอนมากเลยอ่ะ ตีนไก่เลมอนอ่ะ <laughs> อร่อย คือไม่มีกระดูกเลยอ่ะ มีแต่เอ็นทั้งนั้นอ่ะ กินง่าย ปกติเวลากินอ่ะ มันจะมีกระดูกเล็กๆใช่ไหม แล้วก็แห่นเอาอ่ะ ไอ้นี่อร่อย อร่อยอร่อย กินอีก กินอีก นี่แซ่บอ่ะ คือมันไม่มีกระดูกฮะ แต่ชิ้นหนึ่งใหญ่มากเลยอ่ะ ดูดิ โชว์นิ้วกลางให้ด้วยนะ ของกินเล่นได้เลย เปิดปุ๊บกัดกินได้เลยอ่ะ ดีอ่ะ ดูดิ กระดูกมันอ่ะ มีตรงเอ็น มีกระดูกอ่อนคือกินได้อ่ะ หอมเลยมาก เปรี้ยวๆเผ็ดๆ หอมอ่ะ ชอบอ่ะ อร่อย จะไม่รู้ห่อเท่าไหร่ น่าจะห่อ20หยวนนี่แหละมั้ง20หยวนเหรอ อร่อยอ่ะ แซ่บ ดูอ่ะ แพ็กเกจจิ้งมันอ่ะ น่ารักมาก แบบมะนาวเลยอ่ะ ฟิน ฟินสุดๆ อารมณ์สีมันอ่ะ มันเหมือนกับ ต้มตีนพะโล้อ่ะ แต่สีมันแบบ มันแซ่บอะ แซ่บมากเลย แซ่บเหลือเกิน เนี่ยเวลาเขากินเขาจะกินอย่างงี้ใช่ไหม ก็กัดกินเลย อารมณ์แบบ แบบเป็น snack กินเลยอะ ซื้อในเซเว่น <laughs> อร่อย คนไทยน่าจะชอบเปรี้ยวๆเผ็ดๆหน่อย แต่เปรี้ยวนำนะกลิ่นเลมอนนี่หอมมาก แล้วก็มีพริกอะ มีพริกติดตามตีนไก่ด้วย น่าจะเอาไปต้มไปเปื่อยแล้วน่าจะอร่อยเลย อร่อย จริงๆซื้อเป็นกระปุกมากินเลยก็ได้เนี่ย จะได้ถูกลง อารมณ์เหมือนแบบว่า เปรี้ยวๆเผ็ดๆ ถ้าเหมือนของไทยก็คงจะแบบคล้ายๆต้มซิปเปอร์ตีนไก่อะ ที่มีน้ำซุป แล้วก็สดเปรี้ยวๆเผ็ดๆแซ่บๆแต่อันนี้แบบรูปแบบย่อลงมาก็คือแบบ เป็นแบบแห้งอะ อร่อยอะ อารมณ์นั้นเลย รสชาติที่เมืองจีนกับรสชาติที่เมืองไทยก็จะต่างกันนะ เพราะว่าอาหารที่นี่มันก็ต้องแบบปรับตัว แต่ว่า คนไทย กินได้เนี่ยแสดงว่าอร่อย ดีไหม มันแพงเพราะแพคเกจจิ้งหรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็มีพริกด้วย อันนี้แม่กินง่ายอ่ะ ง่ายกว่าอันตัวซองเขียว ซองเขียวจะมีกระดูก อันนี้ไม่มีกระดูกมีแต่เอ็น อร่อย อร่อย ถ้าใครเข้าเซเว่นที่จีนซื้อมากินเลย แล้วเป็นแพคเกจจิ้งเป็นชิ้นๆด้วย ดีอ่ะ ฟิน เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ หน่อยๆ พริกแดง ไม่ใช่พริกเขียว เปรี้ยวปี๊ดเลย อร่อย อร่อยเลย แต่ไม่รู้ว่าที่ไทยมีขายไหมนะ อร่อย อร่อย ไปลองหาซื้อมาทานดู แซ่บ กินคนเดียวสี่ห่อ <laughs> ห่อเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวจะไปซื้อเป็นกระปุกมาไว้ ไว้กินเล่น <laughs> โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ อยากให้ทำวิดีโออะไรก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์แล้วกันนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อันนี้ก็คือตีนไก่แบบเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ อร่อย